ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาร่วมงาน praewtalk ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงก็เหมือนมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็ดีใจนะที่ได้มาเล่าเรื่องตัวเองในสิ่งที่ตัวเองผ่าน มาแล้วอย่างเงี้ย แต่ผมว่าสมัยเนี้ย มันมีโอกาสอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ ที่เราจะสามารถแบบทำอาชีพให้ตัวเองทำความฝันให้ตัวเอง คือโซเชียลในยุคผมมันยังไม่ได้บูมขนาดนี้ยิ่งสมัยเนี้ย จริงๆในยุคผมยังแบบไม่รู้อะไรจริง ไม่รู้อะไรหลอก คือผ่านการโดนหลอกมาก็มีผ่านการแบบของจริงก็มีอย่างเงี้ย โอกาสที่เราไปถึงแล้วอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราฝันไว้ก็ได้ ก็มีมันผ่านอะไรมาเยอะครับ
แต่ว่า
ก็ดีนะที่ได้มาแชร์ ประสบการณ์ตรงนี้ไปอย่างเงี้ย
เรารู้สึกว่าคือสิ่งที่เราผ่านมาพอเรามาแชร์แล้วมันแบบว่าช่วยเป็นแบบแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นข้อคิดอะไรให้ใครๆได้ยังไงบ้าง
ผมว่าหลายๆคนมีความฝันแหละ แล้ว ประสบการณ์ผมมันอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้ความฝันที่ดับไปของบางคนเขาได้แบบลุยต่อ จริงๆแค่มีความฝันมันก็สนุกแล้วครับ ใช้ชีวิตอ่ะ
แล้วพอมาวันนี้เรารู้สึกว่าคือแบบว่าพอบางคนอาจจะรู้สึกท้อแล้วแบบไม่ไปต่อกับความฝันเนี่ยแจมว่ายังไงกับในส่วนของตรงนี้บ้าง
ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าบนเวทีอ่ะท้อได้แต่อย่าทิ้งมัน ให้ไปต่อแล้วก็ลองไปให้สุดลองดู ถ้าเราแบบแค่ครึ่งครึ่งกลางๆครึ่งครึ่งกลางๆแบบอยากไปนะ ฝันอย่างเดียวแต่ไม่ทำ มันก็ไปไม่ถึงหรอกครับ อันนี้มันเป็นแบบความจริงในโลกเราอยู่แล้วที่มัน ฝันได้ถ้าไม่ทำมันก็ไปไม่ถึง ดังนั้นเนี่ยถ้ากล้าฝันมันก็ต้องกล้าทำด้วย
แสดงว่าเราก็ถือว่าเป็นแบบว่าไอดอลคนหนึ่งในเรื่องของตรงนี้ด้วย ให้แฟนๆแบบว่าเดินตามได้
ไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นไอดอล
แต่หลายๆคนมองคุณเป็นแบบไอดอลไง
เหรอ ได้ครับได้เอาผมเป็นแบบอย่างก็ได้ แล้วก็ สู้ไปเลยครับ จริงๆสมัยนี้มีอะไรให้ทำอีกเยอะอย่างที่ผมบอกแหละมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เราอยู่บ้านเรายังเดินตามฝันเราได้เลย ถ้าวันไหนเราอยากแบบ สมมติวันหนึ่งเราอยากเป็นดารา ก็ไปหาแคสงาน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันไม่มีใครอยู่บ้านอยู่ดีๆแล้วมีคนชวนไปแสดงละครหรอก ต้องไปครับ ต้องไปแล้วก็ลองทำดูโอกาสมีเยอะแยะเลย
พาตัวเองไปหาโอกาสด้วย
พาตัวเองไปหาโอกาสอย่ารอให้โอกาสวิ่งมาหาครับ
แล้วความฝันของแจมอีกครึ่งปีหลังเนี้ยมันมีอะไรบ้าง
ความฝันของผมเหรอ จริงๆอะผมฝันอะไรไปเรื่อย ผมฝันอะไรไปเรื่อย จริงๆผมยังอยากแบบ เล่นบทบาทที่มันท้าทายมากกว่านี้ มันมีบทอะไรแปลกๆอะผมอยากลองเล่นอยากไปลอง
ยังไง บทอะไรเรียกบทอะไรแปลกๆจะเอาแบบนั้นเลยจะไปแนวนั้นเลย
แคส บทบ้าๆบอๆอะไรก็ได้ บทที่เป็นแบบอีกบทหนึ่งที่ผมชอบเลยคือบทที่เป็นพีเรียดย้อนยุคแบบย้อนยุคไปเลยอะครับ อันนั้นนะผมก็ชอบ ผมยังไม่เคยลอง ถ้ามีโอกาสให้ผมออดิชั่นหรือว่าให้โอกาสให้ผมแบบไปเล่นไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เป็นละครอะผมลุยแน่ๆ
อันนี้ถือโอกาสบอกเลยว่าอยากไป อยาก
ครับถ้าเกิดมีผู้จัดคนไหนยังไงก็ติดต่อมาทางช่องได้นะครับหรือว่าช่องถ้าเกิดมีโปรเจกต์อะไรก็สามารถแบบเอาผมไปได้ผมอยากลองมากๆ
เออ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าอะไรนะพวกแบบซีรีส์ที่มันเป็นแบบอะไรนะย้อนกลับไปตายแล้วเกิดมามีโอกาสใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อมีแฟนตาซีหน่อยอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อย่างเงี้ยเออเราเป็นไงบ้าง
ก็อยากลองนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าแบบอารมณ์จะเป็นยังไงแล้วก็อีกบทหนึ่งที่แบบเวลา สลับร่างกันอะ
อ่า
อันนี้ก็ยังไม่เคยลอง
เราอยากจะสลับร่างเป็นอะไร
ไม่รู้ว่าอีกคนนึงจะเป็นยังไงไงอยากลองเล่นมีอีกคนนึงลองดู
แสดงว่าตอนนี้เราอยากไปแนวแบบแฟนตาซีแบบไม่มีแบบอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยแต่อยากเป็นแบบ สาไปเลยเป็นสาไปเลย
ใช่ครับแล้วผมอันนี้คือคิดแทนคนดูแหละว่าถ้าเป็นหนังแนวนั้นละครแนวนั้นอ่ะเราคงแบบอยากดูอ่ะ
อ่า
อยากดูแล้วมันในมุมของนักแสดงอ่ะผมว่าไม่ได้ create character อะไรใหม่ๆด้วยที่มันสนุกอ่ะมันคือการทำงานที่มันได้คิดอยู่ตลอดเวลาว่าแบบเราจะทำ character ออกมายังไงดีไง
แต่ว่าเราก็อยากแบบมีแบบจินตนาการต่อ
ด้วยครับ
ให้แฟนๆมีจินตนาการต่อด้วย
ด้วย
อันนี้เดี๋ยวเรารอดู
ครับ
จะเข้าตาผู้จัดหรือยังคะ
อะไรนะ
จะเข้าตาผู้จัด
นั่นสิครับรออยู่นะครับ <laughs> ถ้าเกิด
อ่ะอัปเดตผลงานกันหน่อยค่ะช่วงนี้ของพี่แจมมีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้าง
ครับ ก็ผลงานตอนนี้มีซีรีส์เรื่องฆาตกรรมจำไม่ได้นะครับOn air ทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 นี่แหละแล้วก็ จะมีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชัน uncut อีกที่อยู่ในแอป oneD อันนี้ก็สามารถเข้าไปติดตามได้หลังจากที่ละครจบนะครับคือจะลงทันทีเลยดูไปด้วยกันแล้วเป็นซีรีส์แนว comedy ที่เป็น มีตัวละครอย่างอิงฟ้าแล้วก็ตีพลพัฒน์พี่พลอยชลวิทย์อีกพี่เหน่งสลันอีก
โอ้ยแต่ละคน
แต่ละคนน่ะคือน่าดูมากแล้วเป็น comedy แบบ comedy อยากให้ไปดูครับคลายเครียดดี
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าจินตนาการเหมือนกัน
ก็เป็นมีความเป็นแบบ คือมนุษย์ปกติเขาอาจจะไม่ได้ over อะไรขนาดนั้นแต่ก็จะมีตัวละครที่เป็นเหมือนมนุษย์ปกติก็มีนะ คือมันครบรสอ่ะผมว่าอยากให้ไปลองดูกันคลายเครียดในช่วงนี้แล้วก็เป็นซีรีส์แบบแนวใหม่ๆที่ทางช่องวันเราก็ยังไม่เคยทำในโปรเจกต์ oneD มาด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ character ของอิงฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โหรั่วคือรั่วมากตีคือรั่วมากของผมนี่ก็คือกวนๆไปเลยผมก็ไม่เคยเล่น character แนวๆนี้เหมือนกันอยากให้ทุกคนไปติดตามกันครับ
โอเคแฟนๆมารอกันเต็มเลยฝากถึงแฟนๆหน่อยวันนี้มากันตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยมานั่งรอคุณ
ครับขอบคุณมากที่มางาน Praewtalk ด้วยกันวันนี้นะครับแล้วก็แฟนๆน่าจะชินกับการที่แบบผมพูดอะไรแบบนี้อยู่แล้วผมชอบพูดอย่างนี้อยู่แล้ว คือเราเป็นเด็กสู้ชีวิตมาไงผมว่าแฟนๆผมหลายๆคนเขาก็มีเขียนจดหมายมาแล้วก็บอกนะว่าแบบ
ใกล้ชีวิตเขา
ชีวิตเขาแบบ มีแรงที่จะไปต่อได้เวลามาเจอเราหลังมาเจอเราเงี้ยผมดีใจนะที่ได้เป็นหนึ่ง ในชีวิตของเขาที่ช่วยให้แบบชีวิตเขาแบบมีความสุขมากขึ้นขอบคุณมากๆจริงๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ